สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ่าวยาวสาวสี สวัสดีครับ มื้อนี้สาวสีมีเมนูหยังมาเสนออีกมื้อนี้
ไก่เลิฟ
หลังจากกินข้าวเฮียนย่ามาแล้ว โอ้ ไก่เลิฟครับ
ฮ้อน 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 ฮ้อน
เออ จับหู จับหู จับหู
เอ้า บอกจับหู
เนี่ย
เฮ้ย บีมันหดวะ
โอ้
เห็นไหม เขียวปี๊ด
โอ้ บีแตกพี่น้อง ครับ มาบ่า โอ้ ก่อนที่จะกินข้าวแลงเนาะ สาวสีพามาชมสวนครับ โอ้ ขอโทษหลาย EP 2 ว่าสิเฮ็ดคลิปตัดใยให้เบิ่งเนาะ ใยมันเดินบ่งามครับ แต่ว่าบ่าวยาวก็ตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ข้าจะไปเลาะบ้านย่าครับ ไปกินข้าวบ้านย่า สาวสีพาเบิ่งชมสวน ว่ามื้อนี้สาวสีมีหยังมาอ้างกับมื้อนี้
เฮ้ย มันบานอีกแล้ว
อุ้ย สาวสีพามาเก็บเห็ดครับพี่น้อง เห็ดขี้เก่าครับ
ขึ้นอ้อมเต็มอยู่ มื้อเช้าก็ได้ตั้งว่า
มื้อเช้าได้บักหลายเด้ มื้อเช้าเก็บ อู้น่ะ เห็ดโคหลูอยู่น่ะ
เอ้า
มันถืกฝนแล้วครับพี่น้อง
ฝนยังสวยนั่น
ถืกฝนวังสวยแนวเห็ดขี้เก่าครับ เห็ดโละออก เห็ดโละเอาขี้เก่ามาไว้ใส่กกกล้วยกกหยัง
ใช่ ใช่ เป็นปุ๋ยแต่ว่ามันเกิด
เกิดบาดนี้พี่น้องเอ้ย เกิดนำขี้เก่าครับพี่น้อง แต่สาวสีชี้ให้พี่น้องเบิ่งดู
เต็มเลยนี่ เพราะว่าเอาเฟี้ยงปกไว้
โอ้
นี่อะ
ปกไว้ ไว้เถอะ ได้แกง พอได้แกง พี่น้อง มื้อเช้าก็นำหมอเก็บนำมื้อนี้ <laughs> ลืมตายพี่น้องเบิ่งเนาะ โอ้ สาวสีพาเลาะครับ เบิ่งกัน
มันเคย โอ้ย เป็นยังเป็นยางตาย
โอ้ มื้อเช้าบ่เห็นนี่ มื้อเช้ามันบ่ทันได้บาน มื้อเช้า มื้อเช้าบ่
นี่นะ
โอ้ ไปลวก ไปลวก ไปลวก
ไปย่าง ไปปิ้งแล้วก็
ปิ้ง ตำแจ่ว
ป่นเหรอ
แจ่ว ตำแจ่ว ยายให้ สงสัยยายให้ยายไขเนาะมื้อเช้า ไปขอนำยายไขขึ้นมาจักหน่อยไง ปิ้งเฮ็ดแจ่วพอดี เราบ่ต้องตำมันสายบัวพี่น้อง
บ่แม่นยายแกงหรอก
มาหาเนี่ย บ่
ยายแกง อันนี้บ่กินเนี่ย
ซุปบ่ เพิ่นเอิ้นว่าซุปเด้เนาะ สาวสี นี่หน่วยหนึ่งเขาลอยอยู่ในขาวๆ นั่น
น้อยโพด
นี่ มื้อเช้า มื้อเช้าเฮ็ดโบะไป มื้อเช้า อุ้ย บ่ทันได้ใหญ่พี่น้อง มื้ออื่นน่าจะบานเบอร์ละ
อ๋อ มันเด้
แต่
บ่ทันใหญ่
โอ้โห นี่ครับ ของแท้ พู้นน่ะ โอ้ สองดอก คือดอกเดียว
สอง
สองดอกพี่น้อง มีไตเฟียงครับ มีไตเฟียงขี้เก่าครับ พู้นน่ะ เห็ดผู้ยุอยู่ ตำแซ่บๆ นะ
อุ้ยตาย
อันนี้ก็เฮ็ดปลูกไว้แต่ว่าบ่ได้เก็บดอกพี่น้อง เบิ่ง สาวสี นี่ก็เป็นโรงใหม่ แต่ว่าตัดใยไปดอกยังบ่ทันได้เกิดนะครับ ถ้าเห็ดเกิดงามๆ สิถ่ายสู่พี่น้องเบิ่ง สาวสีสิพาไปชม
แต่ว่าข้างในมันบ่เข้าไปเบิ่งไง
กล้วย
แต่ว่าย่านหนอน ตอนนั้นไปเขาไม่บ่
สาวสีย่านหนอนบ่กล้าเลาะ อยู่นี่ก็หลาย แต่ว่ามื้อเช้าได้ไปดอกสองสามหน่วยอยู่นี่
ไข่บักใหญ่นะมื้อเช้า บ่มื้อเช้าตอนสวย เพราะว่ามื้อเช้ายายมารอบนึง ยายก็บอกยายได้
เก็บ
ไปวัด
เก็บแกงไปวัดนี่ครับ เก็บแต่หม่องเก่าขี้เก่ามัน
นี่นะขึ้นนะ
นี่เด้หัวหนึ่งมีอยู่นี่
เห็นนะ เห็นนะ
โกลูคีรีอยู่นี่ครับ แม่นนี่พี่น้อง นี่สามสี่หัว ไว้ได้เก็บมื้อรุ่น พอได้เลาะเก็บ นี่ อันนี้สวนหมากหยังก่อ หมากหยังของยายนี่ ถั่ว
ถั่วบ่
ถั่วครับ
คุณเห็นบ่ สวนกล้วยยายเราไง
<laughs> บ่าวยาวมาปลูกเห็ดสวนกล้วยยายเราเลยย้ายมาอยู่พี้พี่น้อง <laughs> เรามาปลูกอยู่พี้ <laughs> อีกจักหน่อยขยายออกมาสิมายาก สิมายากป่ากล้วยเราอีกเด้บัด <laughs> เออ บ่าวยาวสาวสีสิมายากป่ากล้วยเราอีกเด้บัด ให้เบิ่งพี่น้อง
ไป ไปเบิ่งไก่
เบิ่งไก่ครับ บ่าวยาวกับสาวสี พามาเบิ่งชมสวนตอนบรรยากาศแลงๆ ครับ มีผักบุ้ง จักผักบุ้งไก่ ผักบุ้งกลายพันธุ์นี่พี่น้อง ใบมันใหญ่ขนาด
บรรยากาศดี
บรรยากาศตอนแลงๆ โอ้ พามาชมสวนข้างบ้าน บ่าวยาวกับสาวสีขออนุญาตไปเฮ็ดแนวกินเนาะครับ ปิ้งไก่ ขออนุญาตไปพุ้น ไปเบิ่งแนวอยู่แนวกินแลงครับ กินแลง บรรยากาศบ้านเฮาก็จั่งซี้แหละครับ
เอาไปเบิ่งนี่บ่
มันบ้านครับพี่น้อง เลาะไปแล้วครับ สาวสีบัดเลาะไปสิบตัวอันละ เอ้า นี่บ่
บ่ ทางบ่ออก
ไปแปะตีนไปถามยายดู ซุมที่เหลือ ยายแกงแล้วบ่
ได้แกงน้องเลี้ยง
เอ้า เรามีเห็ดป่าดิ เดี๋ยวเราแกงเห็ดป่าไว้
ก็แกงเลี้ยง เราแกง
ครับ โอ้ ได้เวลากลับขึ้นมาเบิ่งปิ้งไก่สาวสี ไปเบิ่งดู เปิดให้เบิ่ง เปิดให้พี่น้องเบิ่งดู โอ้ ได้ที่แล้ว ได้การแล้ว
ไปเอานั้นมาตำเด้อ มาล้าง
สายบัวบ่ เอาบ่าวยาวขออนุญาตเฮ็ดแนวกินนะครับเนาะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม ฮะ สาวสีบอกพี่บอกน้องเด้อ
บ๊ายบาย ขอบคุณทุกการติดตามจ้า
บ่าวยาวขออนุญาตไปตำแนวกิน เฮ็ดแนวกินแลงกันเด้อครับพี่น้องครับ กินข้าวแลงไหมเนาะทางนั้นเนาะ ขอบคุณเด้อครับ บ๊ายบาย ขอบคุณการรับชม ขอบคุณการติดตามนะครับผม
ต้นหอมจ้ะ
ขอบคุณครับ
พี่ลองดมหัวหนูดู